โอเค สวัสดีอีกรอบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เรียนกันต่อในเรื่องของเมื่อวาน เมื่อวานเราเรียนเรื่องของอะไรไปเอ่ย ใครจำได้ เงียบเลย ไม่มีใครตอบคุณครูเลย
และอวัจนภาษา
อ่า วัจนภาษาและอวัจนภาษา วัจนภาษาคือภาษาที่เปล่งออกมาโดยเสียงหรือภาษาเขียนถูกไหมคะ ส่วนอวัตคือที่ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเป็นการกระทำอากัปกิริยาต่างๆเนาะนี่ วัจนะนะคะก็คือเสียงพูดเขียนลงไป ส่วนอวัตก็คืออากัปกิริยาท่าทางน้ำเสียงสายตาใช้วัตถุการใช้สัญญาณหรือและสิ่งแวดล้อมต่างๆที่แสดงออกทางด้านอื่นสามารถรับรู้กันได้ สามารถแปลความหมายได้และทำความหมายต่อกันนะคะ อันนี้ในส่วนของอวัตหนูจำไว้เลยว่าวัดนะคะถ้าจำง่ายๆเลยวัดก็คือภาษาพูดนะคะภาษาพูดเขียนลงไปนะคะ ส่วนอวัตนั่นก็คือการแสดงหนูโบกมือบายบายทักทายแบบนี้ก็คืออวัตถ้าอย่างเด็กเนี่ยสมมุติถ้าคุณครูบอกว่าเด็กน้อยเนี่ยเด็กน้อยที่เขายังพูดไม่ได้เขาก็จะต้องใช้อะไรวัจนะหรืออวัต
อ
อ่าถูกต้องเขาก็เขาก็ต้องยังใช้อวัตอยู่เพื่อที่จะสื่อสารกับพ่อแม่ว่าเขาเป็นอะไรถูกไหมคะ อ่า ทีนี้เมื่อวานที่คุณครูบอกไปประเภทของอวัจนภาษานะคะมีทั้งหมดเจ็ดประเภทอย่างแรกเลยคือสายตาน้ำเสียง เนื้อที่การสัมผัสกิริยา ท่าทางสิ่งของวัตถุนะคะการเวลาเมื่อวานที่คุณครูบอกไอ้เทศนาภาษานั้นคือช่องว่างช่องว่างที่เว้นระหว่างเสียงนะอย่างเช่นนะคะอย่างเช่น อย่างเช่นระหว่างพระสงฆ์กับบุคคลธรรมดาเวลาหนูใส่บาตรหนูก็จะต้องนั่งถูกไหมคะรอรับพรหนูก็จะต้องนั่งการพูดคุยของเราเนี่ยมันก็จะมีระยะช่องว่างระหว่างไม่ใช่แบบเวลาคนพูดกันอะอยู่ชิดกันแบบนี้เลยได้ไหมไม่ได้ถูกไหมคะมันก็จะมีช่องว่างที่เว้นระหว่างกันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอวัตนะคะ การสัมผัสเนาะอันนี้ย้อนให้การสัมผัสก็ยังเป็นอวัจนภาษาอยู่อ่ะอันนี้คือการบ้านของเมื่อวานทีนี้เรามาดูซิงานของเราในวันนี้ งานของเราในวันนี้เขาถามว่าให้เด็กๆวิเคราะห์ค่ะให้เด็กๆวิเคราะห์ ข้อความต่อไปนี้แล้วเติมวัจนภาษาหรืออวัจนภาษาให้ถูกต้อง คุณนิกรเล่าข่าวเรื่องนี้ได้อย่างกระชับ เด็กๆคิดว่าอันนี้เป็นอวัตหรือวัจนภาษา
วัจนภาษา
วัจนภาษาครับ
อ่าทำไมถึงบอกว่าเป็นวัจนภาษา เพราะว่าเขาทำอะไรเอ่ย
เขาพูด
เรื่อง
อ่าถูกต้องค่ะ เขาพูดนะคะ พูดดูมาจากได้ตรงไหนก็คือเล่าถูกไหมคะ เขาเล่าข่าวได้อย่างกระชับ ต่อไปค่ะ ช่วงเย็นครอบครัวฉันใส่ชุดสีดำไปร่วมงานศพ
อวั
คิดว่าเป็น
อวัจนะ
อวัจนภาษา
ทำไม ทำไมถึงคิดว่าเป็นอวัจนภาษาคะ
ก็เขาใส่ชุดสีดำไปร่วมงานศพเป็น
อืม เขาบอกเฉยๆใช่ไหมอ่าเขาบอกเฉยๆว่าเขาใส่ชุดสีดำไปร่วมงานศพ
แสดงถึง ใช่ ครับ
เอ่อ อีกข้อหนึ่งฟ้าฟ้าใสเขียนเรียงความ เขียนเรียงความส่งคุณครูเป็นอะไรเอ่ย
วัจ
อวัจนภาษาครับ
อวัจนภา
เป็นอะไรนะ
อวัจนภาษา
วัจ
ทำไม
ครับ
ภาษา
ถึงทำไมถึงคิดว่าเป็นอวัตแตงกวาคิดว่าเป็นอะไร
เพราะว่าเขา
วัจ
เขียน
นภาษาค่ะ
อืม เด็กๆลืมหรือเปล่า ถ้าวัจนะก็คือพูดเขียนถูกไหมคะ แต่อวัตคือท่าทางอากัปกิริยาต่างๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เขาบอกว่าฟ้าใสเขียนเรียงความส่งคุณครู แสดงว่ามันเป็นวัจนะหรืออวัจนะ
วัจน
วัจนะ
ภาษาค่ะ
อืมมันเป็นวัจนะนะคะ เพราะเขามีคำว่าเขียนเนาะเขามีคำว่าเขียน ย้อนดูอีกเรื่องอีกครั้งหนึ่งค่ะ รูปนี้สไลด์นี้ เห็นไหมวัจนะแบ่งออกเป็นแค่สองชนิดค่ะ คือพูดกับเขียนเท่านั้นนะคะจำไว้เลย ไม่ว่าจะเขียนข้อความ ถ้าเขาบอกว่าฉันได้เออเขียนข้อความเขียนเอเขียนเรียงความส่งคุณครู เขียนจดหมายหาคุณพ่อคุณแม่ หรือเขาเรียกว่าเขียนการบ้านส่ง อันเนี้ยก็ยังเป็นวัจนภาษาอยู่นะคะอืมถ้าเกิดทำท่าทางหรือสิ่งของหวีพวกเนี้ยเป็นอวัตค่ะ ส้มแบบเนี้ยเป็นอวัตเออ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งของท่าทางไม่ได้เปล่งเสียงออกมา อันนั้นถือว่าเป็นอวัจนภาษา เอ้ย อ่ะสไลด์นี้สไลด์นี้อ่ะเด็กๆแคปนะคะ สไลด์นี้เป็นการบ้านของวันนี้นะคะ คุณครูเฉลยไปให้แล้วสามข้ออีกสองข้อลองไปคิดเองดูซิอย่างนภาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนทั้งคืนเป็นวัจนะหรืออวัจนะ
วัจนะครับ
เพราะว่าเขาอะไรเอ่ย
เขาคุยครับ
อ่าใช่เขาคุยอ่าเท่ากับว่าในเนี้ยมีอวัตอวัตกี่ข้อ
เขาพูด
ในนี้มีอวัตกี่ข้อ
อวัตสองข้อครับ
อ่านอกนั้นเป็นวัดหมดเลยถูกไหมคนที่ไม่ทันนะคะ
ครับ
ไปลองไล่อ่านดูให้ดีคุณครูเฉลยไปเกือบหมดแล้วอืมโอเค เท่ากับว่างานสัปดาห์นี้วันจันทร์คือหนูสอบ ใช่ไหมเอ่ยถ้าจำไม่ผิด วันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยแหละสอบ เมื่อวานไม่มีการบ้าน เมื่อวานยกให้ฟรีไป วันนี้มีการบ้านคือสไลด์นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้มาเจอกันที่โรงเรียนไหม ขอให้ได้มาเจอเถอะ คุณครูอยากเจอแล้ว เนาะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณคร
เดียูค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู